สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมอีกแล้ววันนี้ก็รอบที่สองนะครับของวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจอกันในช่วงสายๆก่อนเที่ยงกันไปรอบนึงแล้วเนาะ ทุกคนครับน่าจะมีหลายๆคนเนี่ยไปเสพข่าวไปติดตามข่าวในหน้าชุมชนของ YouTube ตรงนี้ที่ผมโพสต์เอาไว้ในเวลาประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามหรือแม้กระทั่งใน Facebook Fanpage Biker Man กันแล้วใช่ไหมว่า มาร์ค มาเกซนะครับประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าเขาจะกลับมาลงสนามนะครับใน สัปดาห์หน้าวันศุกร์หน้านี้แล้วนะฮะที่สนามปอร์ติเมาเซอร์กิตที่โปรตุเกสซึ่งเป็นสนามที่สามในฤดูกาลนี้เนี่ย มาร์คก็โพสต์ยืนยันเรื่องนี้ไว้ใน Facebook ส่วนตัวนะฮะแล้วก็ทั้ง Instagram ด้วย รวมทั้ง Honda ทั้งอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าโพสต์ยืนยันเรื่องนี้มาแม้กระทั่งทาง MotoGP หลักด้วยเนาะ นั่นก็ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับสำหรับ เอฟ ซี MotoGP ไม่ว่าคุณจะเชียร์นักแข่งคนนี้หรือเปล่าคุณจะเป็น เอฟ ซี ทีม Honda ไหมหรืออย่างไรก็แล้วแต่ผมเชื่อนะฮะว่า เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละทุกคนก็อยากเห็นอดีตแชมป์โลกหมายเลขเก้าสิบสามคนนี้ลงสนามสักที แต่การกลับมาในคราวนี้แน่นอนฮะว่ามันเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะฮะ มีแต่ท่าอย่างนั้นท่าอย่างนี้จะเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่าใช่หรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้เราจะมาวิเคราะห์นะครับถึงเรื่องราวการกลับมาในคราวนี้ว่าน่าจะมีอะไรให้ตื่นเต้นให้ได้ให้ได้ตามตามต่อกันไปนะฮะ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในตอนนี้สถานการณ์ของทีม Honda ต้องเรียกว่าทั้งสองทีมเลยนะฮะทั้ง เรฟโซล ทีมหลักแล้วก็ แอล ซี อาร์ ทีมรองเนี่ย นักแข่งทั้งสี่คนถือว่าโชว์ผลงานได้ยังยังน่าเป็นห่วงอยู่กับสองสนามที่เกิดขึ้นที่โลซาลกาตานะฮะ ดังนั้นการที่มาร์คลงมาในคราวนี้แน่นอนว่า สิ่งที่เขาจะต้องเจอนะฮะก็คือ จะต้องมีคนตั้งคำถาม question mark ขึ้นไว้ก่อนเลยว่า กลับมาเนี่ยเขาจะเป็นผู้กอบกู้สถานการณ์ของทีมได้หรือเปล่า จะต้องบอกว่าทีม Honda เนี่ย ในปีที่ผ่านมาก็สถานการณ์ก็ไม่สู้ดีนักนะฮะจริงอยู่นะครับแม้ว่านาคากามิจะ จะสามารถที่จะติดอันดับที่สิบได้นะฮะในในคะแนนสะสมหรือแม้กระทั่งอเล็ก Marquez ขึ้นโพเดียมสองครั้งแต่เมื่อมองภาพรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่า Honda ก็เปรียบเสมือนอินซีที่แบบว่าปีกหักหรือว่าอินซีโรยแรง ยิ่งมาเจอสองสนามในฤดูกาลนี้เข้าไปนะยิ่งทำให้ เอฟ ซี ทีมนี้ก็บ่นกับผมว่าอุ๊ยคุณปุ้ยทำไม Honda เมื่อไหร่จะกลับมาสักทีเชียร์จนเหนื่อยลุ้นจนเหนื่อยแล้วนะฮะ อ่ะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราคงจะคาดหวังกันใช่ไหมฮะว่าการกลับมาของมาร์คเนี่ยก็น่าที่จะมากอบกู้สถานการณ์ได้ แต่จะได้มากได้น้อยเพียงใดมันก็จะต้องมีสิ่งที่ให้ตามต่อ แน่นอนนะฮะมาร์คเป็นนักแข่งที่เยี่ยมยอดเรียกว่าในยุคของเขาเนี่ยก็คือที่สุดแล้วล่ะในตอนนี้รวมรวมแม้กระทั่งในตอนนี้เสียด้วยนะฮะ แต่นั่นก็คือมันเป็นอดีตเมื่อ เก้า เดือนที่ผ่านมาฮะ มันก็เหมือนอย่างที่เขาพูดไว้นะฮะเขาก็ไปบอกไว้ในใน Facebook สั้นๆนะว่ารู้สึกว่ามีความสุขมากนะฮะที่คุณหมออนุญาตให้ลงแข่งได้ แล้วก็ย้ำว่าช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมามันเป็นช่วง เวลาที่แบบยากลำบากสำหรับเขามากนะฮะ เขาต้องอยู่กับเรียกว่าความไม่แน่ไม่นอนนะฮะสถานการณ์ขึ้นขึ้นลงลงมาตลอดเนี่ย <coughs> มันถือเป็นอะไรที่เรียกว่าลุ้นกันจริงๆแล้วคราวนี้เขากลับมารอบนี้เขาก็จะกลับมาเต็มที่มาสนุกสนานกับสิ่งที่เขารักนะฮะนั่นก็คือการแข่งรถนั่นเอง คำว่าอยู่กับความไม่แน่นอนอยู่กับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างนะครับก็หมายถึงว่า <coughs> การผ่าตัดที่เรียกว่าต้องใช้ สามครั้งเลยทีเดียวนะฮะในการในการจัดการตอนแรกก็ไม่ได้ว่ารอบสองก็พลาดพลั้งแล้วก็มาจนมาสิ้นสุดในรอบที่สามในช่วงประมาณปลายปีนะฮะปลายเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมฮะ คือไม่ใช่ว่าจะไปกระทบกระเทือนกับในส่วนของการใช้ชีวิตประจำวันของมาร์กอย่างเดียวนะฮะแต่แน่นอนว่าการที่นั่งดูคนอื่นเขาแข่งนะฮะนั่งดูเพื่อนๆร่วมทีมนะฮะลงแข่งเนี่ย แล้วยิ่งมาผลงานไม่ดีด้วยเนี่ยมันจะรู้สึกว่าปวดใจขนาดไหนนะฮะนั่นก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่ลำบากที่มาร์กเนี่ยเขาเรียกว่าอดทนอดกลั้นมาตลอดระยะเวลาเก้าเดือนที่ลงสนามไม่ได้นะฮะ ทีนี้ <coughs> ในเมื่อเก้าเดือนไม่ได้จับรถแข่งเลยเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น <coughs> ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย แน่นอนว่าคงจะต้องจับตามองจริงๆนะฮะ <coughs> ทุกคนลองคิดดูนะฮะว่าทั้งฤดูกาลแล้วก็กินเวลามาจนถึงสองสนามในฤดูกาลใหม่เนี่ย มาร์กยังไม่ได้จับรถแข่งจริงอยู่นะฮะว่าเราอาจจะเห็นเขาเอารถเนี่ยไปลงซ้อมนะฮะไปลงซ้อมที่คาตาลุญญาบ้างนะครับแล้วก็ที่ปอร์ติเมาเนี่ยแต่นั่นก็ไม่ใช่รถแข่งแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ใช่รถ prototype มันเป็นรถ production อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เอส ครับ <coughs> ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะมันอาจจะมีความใกล้เคียงรถแข่งอยู่นะฮะคงจะใกล้เคียงกว่าพวก superbike superbike รุ่นอื่นๆอยู่ก็จริงนั่นแหละแต่ถ้าถ้าเอาไปเทียบกันจริงๆเนี่ยมันก็ยังยังคงแตกต่างจากรถ MotoGP จริงๆอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกัน ดังนั้นจะบอกว่า มาร์คมีโอกาสที่จะจับรถแข่งได้ แค่สองวันแล้วก็ลงแข่งเลยนะฮะนั่นก็คือใน เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง ในวันศุกร์นะฮะแล้วก็ ช่วง เอฟ พี สาม เอฟ พี สี่ แล้วก็ลง qualify ในวันเสาร์อย่างนั้นก็แข่งเลย อ่านะฮะน่าเป็นห่วงไม่มองมองสภาพแบบนี้ ถ้าคนที่เชียร์มาร์คจริงๆก็คงจะไม่มีข้อกังขาอะไรหรอกมั้งใช่ไหมฮะถ้าคนที่รักแล้วก็ศรัทธาเขาจริงๆก็จะมองว่าเออ ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าต่อให้มาร์คไม่ได้มาลง test ลงอะไรเนี่ย มันก็มีหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราค่อนข้างเชื่อเชื่อมั่นว่ารถแข่ง อาร์ ซี สอง สาม วี ในเวอร์ชันนี้เนี่ยทำเพื่อรอ มาร์ค Marquez คนเดียวเท่านั้น สิ่งที่พิสูจน์อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะก็คือในส่วนของการที่นักแข่งทั้งสี่คนครับ ไม่สามารถที่จะปรับเนื้อปรับตัวอะไรได้ได้ดีเท่าไหร่ คือน่าจะมาได้ดีกว่านี้นะฮะ นั่นนั่นยังยังบ่งบอกนะฮะว่ารถแข่งมันน่าจะยังคงขับยากในในสายตาของนักแข่งคนอื่นๆเขาอยู่ ตอนแรกเราอาจจะคิดนะครับว่าในเมื่อเครื่องยนต์มันเป็นเครื่องยนต์ในปีที่แล้วนี่มันไม่ได้มีการอัปเดตพัฒนาตามกฎที่ดอน่าเขา freeze เครื่องยนต์เอาไว้เนี่ย แต่มันก็มีการอัปเกรดในส่วนของชิ้นส่วน aerodynamic หรือวิธีการปรับเซตอะไรต่างๆหลายอย่างนะครับที่ไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ย นักแข่งทั้งสี่คนเนี่ยก็ยังยังยังปรับตัวไม่ได้เลยนะฮะอันดับที่ดีที่สุดที่ทำได้ก็คือโพสต์ปากาโลนะครับในวันในสนามแรกก็คืออันดับที่แปด หลังจากนั้นก็พอเข้าสู่สนามที่สองเราคิดว่าน่าจะมาดีนะเพราะว่าได้ประสบการณ์มาจากสนามแรกแล้ว ปรากฏว่าทั้งสี่คนพาเหรดกันลงไปช่วงท้ายๆกันหมดเลยฮะ นั่นก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ เอฟ ซี Honda หลายๆคนรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินนะฮะ <coughs> อ่ะทีนี้ในเมื่อมีเวลาการทดสอบการ test ใน ในเรียกว่าช่วงสั้นๆแค่สองวันจริงๆเนี่ย การทำให้คุ้นมือเนี่ย มันก็จะมีคำถามนะครับอย่างที่ผมบอกไปต้นรายการแล้วว่าเข้ามาพร้อมกับคำถามมากมาย นี่ก็เป็นคำถามหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันว่า เขาจะยังคงขับแบบเกลี้ยกล่อมแบบดุดันเหมือนเดิมหรือไม่ แน่นอนครับว่ามาร์ค Marquez เนี่ยก็คือเครื่องหมายการค้าเขาเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าขับแบบ smooth แบบว่านุ่มๆนุ่มนวลนุ่มนิ่มไม่ค่อยเป็นนะ ต้องใส่เต็มจัดเต็มนะโหดได้โหดเลยประมาณนั้นล่ะ ดังนั้นกับการที่ระยะเวลาที่หายไปขนาดนี้เนี่ย แล้วก็อาการบาดเจ็บเราเข้าใจนะครับว่ามันก็คงจะหายอยู่ในระดับที่ทางคุณหมอทางนายแพทย์เนี่ยเขาประเมินแล้วเราว่าได้เขาถึงลงได้คงไม่มีการแบบว่า เฮ้ยยังไม่ดีหรอกแต่ลงไปเถอะลงไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียโอกาสกว่านี้คงไม่มีนะผมเชื่อว่าร่างกายเขาก็น่าจะมาในเกณฑ์ที่ทางทางหมอทางแพทย์เขาวางวางเกมกันเอาไว้นะครับว่าโอเคระดับนี้นะถึงผ่านถึงไม่อันตรายถึงปลอดภัยถึงอนุญาตให้ลงแข่งได้ แต่สไตล์การขับอันดุดันถ้าเกิดว่าใส่ไม่ยั้งเนี่ย หลายๆคนก็จะมองว่าเฮ้ย มาแบบนี้มันจะได้เหรอ ม้าคงจะต้องถนอมไว้ก่อนดีไหมนะฮะคนหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยนะครับที่ม้าเขาจะขับแบบทนุถนอมร่างกายนะคงจะไม่จัดเต็มเนี่ยก็คือ ซี อี โอ ใหญ่ของดอน่าครับ คาร์เมโล เอสเปเรตา อันนี้แกก็บอกมานะฮะว่าเขาพนันกันเลยว่าอย่างนั้นแหละพนันผมพนันเลยว่าถ้าม้ากลับมาเนี่ยเขาก็คงบู๊ดุดันเหมือนเดิมแล้วก็ต้องหวังถึงแชมป์ ถ้าเกิดว่าเขาไม่หวังตรงนั้นเขาไม่กลับมาแน่นอนโอ้นะ นี่ก็คือ ซี อี โอ ใหญ่ของทางผู้จัดการแข่งขัน MotoGP เนี่ยกล่าวมาแบบนั้น ถ้ามันเป็นจริงมันก็คงจะมีมีทั้งสองอารมณ์เนาะ อารมณ์ที่สะใจ เอฟ ซี สะใจแฟนๆก็มีว่าเฮ้ยมาเทพก็คือเทพละ มันต้องจัดเต็มใส่ไม่ยั้งอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามองมุมนั้น หรือถ้ามองมุมที่เป็นห่วงก็จะเป็นห่วงใช่ไหมครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าพลาดพลั้งอะไรมาอีกเนี่ย มันจะคุ้มไหม ถ้าเกิดว่าล้มลงไปปุ๊บเนี่ยคือจะล้มอีท่าไหนก็ไม่รู้หรอกนะฮะ อันนี้ไม่ได้แช่งนะครับ ถ้ามันพลาดขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย จะกลายเป็นว่าคราวนี้จะพักยาวจะเข้าสู่ยุคมืดเนี่ยสองปีติดกันหรือเปล่า มันก็จะมีคนที่ทั้งห่วงนั่นแหละ แต่คนที่จะมาแช่งให้ล้มให้อะไรต่างๆนี่ผมผมว่าไม่น่าจะมีหรอกนะ ผมเข้าใจว่าความคิดเห็นต่างๆที่ออกมาสู่มาร์ค Marquez เนี่ยนะฮะที่จะกำลังกำลังจะออกมาเนี่ยก็คือคงจะอยู่ในแค่สอง สองอย่างนี้แหละ ก็คือสั่งให้ลุยไปเลยนะฮะ เดินหน้านะใส่เกียร์ถอยไม่เป็นละลุยไปเลย กับพวกที่กลัวก็ค่อยๆเป็นค่อยไปดีกว่าไหม <laughs> นะ <coughs> เราอาจจะมองนะครับว่าจริงๆแล้ว มันก็มีโอกาสที่จะล้มได้นั่นแหละ ความจริงก็คือทุกคนนะไม่ใช่แค่แต่มาร์ค Marquez เพียงคนเดียวหรอก ทุกคนเวลาไปลงแล้วความเร็วที่ใช้กันนะสามร้อยขึ้นนะฮะในช่วงทางตรงเนี่ย ดังนั้นในเมื่อว่ามันมีความเสี่ยงขนาดนั้นน่ะ ด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรของมาร์คผมว่าเขาก็น่าจะ เขาก็น่าจะรู้จักตรงนี้นะฮะว่าควรจะระวังอย่างไร คือถ้าเราย้อนกลับไปดูว่าความผิดพลาดของเขาที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันก็เกิดขึ้นเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าความประมาทจริงๆประมาทหมายถึงว่าประมาทที่ศักยภาพของรถเนี่ยมันไม่ไหวแล้วหมายถึงยางนะฮะ แล้วเขาฝืน คือถ้าเกิดว่าเขาขับโดยที่ว่ามันไม่ได้เกิน limit ขนาดนั้นเนี่ยเอาจริงๆก็คืออาจจะประคองโพเดียมเนี่ยได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ด้วยความที่อาจจะขาดสติเกินไปในตอนนั้น ก็คือ เหมือนว่าเห็นชัยชนะอยู่ต่อหน้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะฮะแล้วตัวเองก็อยากจะพิสูจน์อยากจะเอาชนะตัวเองแต่คงจะในชั่วโมงนั้นวินาทีนั้นก็คงจะลืมคิดไปว่า คุณผ่านการล้มการออกนอก track ไปเนี่ยแล้วก็คุณผ่านการใช้ยางที่เปลืองมากแล้วมันก็เกิน limit แล้วสุดท้ายก็เอาไม่อยู่นะฮะ นั่นก็คือเป็นบทเรียนที่มาร์คเขาได้รับมาแต่ถ้าเกิดว่า เขาจะขับสไตล์ที่ดุดันแล้วจะมีโอกาสล้มผมยังเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะฮะว่าถ้าเกิดว่ารถมันไม่มีอะไรผิดพลาดหมายความว่า ผมพยายามจะเปรียบเทียบให้เห็นตอนที่เขาเขาพลาดนะครับเมื่อกี้ที่อธิบายไปยาวๆนะว่ายางมันหมดจริงๆคือเป็นใครขับก็คือมันมันก็หมดอะขนาดนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในรถที่สภาพเรียบพร้อมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผมว่าการขับแบบ safe ของมาร์คเนี่ย ในในในช่วงปี สองพันสิบเก้า เราได้เห็นชัดเจนนะครับว่าค่อนข้างที่จะเรียกว่า กลบ จุด เรียกว่าจะเป็นจุดเสี่ยงของตัวเองเนี่ยตรงนี้ได้เยอะพอสมควรนะทุกคนเห็นด้วยไหมครับผมก็เลยมีความเชื่อมั่นนะว่าต่อให้เขากลับมาดุดันในในสไตล์การขับเนี่ย แต่ในเรื่องของการ safe ก็คงน่าจะไว้วางใจได้อยู่นะครับว่าเขาน่าจะจัดการมันได้ แต่ส่วนจะดีหรือไม่จะดีเท่าเดิมไหม คือแน่นอนว่าคนขับรถที่ขับมาอาจจะมีมีโอกาสได้ขับได้บ่อยเหมือนกับนักแข่งทุกทุกคนในตอนนี้ที่ไม่ใช่มาร์คเนี่ยอันนั้นก็อาจจะมองว่าได้เปรียบถ้าโดยพื้นฐานโดย basic แต่เก้าเดือนที่มาร์คหายไปตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่มากก็น้อยมันก็ต้องมีบ้างนะฮะกับสองวันที่จะให้ได้ได้เรียนรู้แล้วก็ในสิ่งหนึ่งที่แฟนๆของมาร์ค Marquez อาจจะรู้สึกเป็นห่วงหรือเปล่าไม่ทราบได้ก็คือ ในสนามแห่งนี้มาร์คยังไม่เคยลงแข่งแต่ทุกคนเคยลงแล้ว อ่านะฮะนักแข่งทุกคนเคยลง test นะครับลงซ้อมลงแข่งแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่มาร์คเองก็มีโอกาสได้ลงแค่กับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เอส นะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเอง นั่นก็คือเอารถ production ลงลงไป test นะ ดังนั้นตรงนี้ถือว่าบีบหัวใจ เอฟ ซี ของมาร์ค เอฟ ซี ของ Honda อยู่เหมือนกันนะฮะ ผมเข้าใจว่าตอนนี้นะคนที่เชียร์ เรฟโซล ฮอนด้า ก็น่าจะมีความหวัง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะจากที่บอกว่าบอกผมบ่นให้ผมฟังว่าเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยตอนนี้น่าจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะมีกำลังใจขึ้น แต่ มันอาจจะกำลังใจมันอาจจะเพิ่มขึ้นเต็มร้อยหรือว่าเกินร้อยก็คือในวันศุกร์ วันที่เราได้เห็นนักแข่งหมายเลขเก้าสิบสามคนนี้ในสนามนะฮะ วันที่จะได้เห็นตัวเลขเวลาของเขาจะได้เห็นลีลาการขับของเขา ว่า จะทำให้พวกเราเนี่ย หวังอะไรได้ไหมนะฮะในวันที่คงต้องหวังแล้วล่ะเพราะว่าในสี่คนของ Honda เนี่ย ก็ยอมรับว่ายังคงเหนื่อยอยู่นะฮะหวังได้ไม่ได้อย่างไรก็คงจะต้องพึ่ง Marquez แล้วคือได้ลงมาเนี่ยก็ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเฝ้ารอกันอยู่แล้วนะฮะ <coughs> ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าต่อให้ดุดันหรือว่าไม่ดุดันนะฮะในการกลับมารอบนี้เนี่ยสไตล์การขับจะยังคงอยู่ไหม คือความดุดันเราอาจจะมองว่ามันเป็น character เป็นเครื่องหมายการค้าในการในการสร้างจุดเด่นสร้างความได้เปรียบของมาร์คของตัวเขาเองเนี่ยที่มีต่อนักแข่งคนอื่นๆแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช้ความดุดันเขาจะใช้อะไรมาสู้ ทุกคนลองมองตรงจุดนี้นะฮะ เขาจะมีกลเม็ดเด็ดพรายอะไรหรือเปล่าเขาจะมีเขี้ยวเล็บอะไรที่เรายังไม่เคยเห็นมาร์คขับในสไตล์นี้เนี่ยเอาเรียกง่ายๆว่าเป็นสไตล์ใหม่ๆเนี่ยเราจะได้เห็นไหมตรงนี้ผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกันน่าตามต่อนะฮะ กับคนที่หายไปนานแล้ว ผมไม่ได้บอกว่าคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องขับแบบดุดันอย่างเดียวเท่านั้นนะมันมันไม่ใช่สูตรสำเร็จนะมันก็ต้องผสมปนเปกันไปแหละก็ต้องมีทั้งบุญทั้งบู๊เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะได้เห็นมาร์คเนี่ยค่อนข้างที่จะดุดันเท่านั้นเราก็เลยเข้าใจไปว่าเฮ้ยเขาเนี่ยเป็นคนขับ ที่เรียกว่าแรงมากดุดันมากเกลี้ยกล่อมมากเท่านั้นเองแต่อย่างอื่นเขาล่ะฮะที่ที่เขาจะต้องเปลี่ยนไปในวันที่ร่างกายเขาอาจจะไม่เหมือนเดิม นะฮะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้ขับนานหรือว่าไม่เหมือนเดิมเพราะว่าอาการบาดเจ็บมันอาจจะส่งผลอะไรยังไงหรือเปล่าตรงนั้นเรายังไม่ทราบได้เพราะว่าเขายังไม่ลงสนามยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็ในส่วนของ ถ้าเกิดว่ามันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มาร์คเขาจะต้องปรับเนื้อปรับตัวอยู่นะฮะ แล้วตรงนี้มันจะก่อเกิดเป็นสไตล์การขับรูปแบบใหม่หรือเปล่า จุดเด่นอย่างหนึ่งที่ผมหรือว่าเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาร์ค มาเกซมาอย่างยาวนานนี่ก็น่าจะทราบก็คือ ในเป็นในส่วนของการค้นหาสไตล์การขับที่มันแตกต่างที่มันเหมาะสมในสนามนั้นๆหรือว่าในสถานการณ์นั้นๆในวันที่เขาอาจเสียเปรียบเขาก็อาจจะเรียกว่าอาจจะมีมีทางแก้มีทางแก้ไขสถานการณ์อีกแบบหนึ่ง หรือในวันที่เขาทำดีมาตั้งแต่วันศุกร์เลยนะครับหรือวันเสาร์ทำดีมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการขับอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งเราจะได้เห็นนะฮะว่า เป็นการเรียกว่าสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองนะครับที่มีต่อคู่แข่ง แน่นอนล่ะต่อให้เป็นมาร์ค มาเกซหรือจะเป็นแชมป์โลกคนไหนๆก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็นนักแข่งคนไหนๆก็ตามในณตอนนี้เนี่ย มันก็ย่อมมีข้อผิดพลาดมันก็ย่อมมีข้อที่ตัวเราเองเนี่ยเสียเปรียบคนอื่นๆอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะทำเราจะเอาความเสียเปรียบนั้นน่ะ คือให้มันเกิดขึ้นอย่างไรให้มันน้อยที่สุดอย่าให้มันมีบ่อยนะฮะ แล้วเราก็พยายามที่จะ control มันไว้ <coughs> อย่างเช่นว่ารู้ว่าตัวเอง top speed ไม่เยอะอย่างเงี้ยทำอย่างไรถึงจะให้เสียเปรียบน้อยที่สุดในทางตรง หรือว่ารู้ว่ารถตัวเองมีปัญหาในโค้งอย่างเงี้ย จะทำอย่างไรถึงจะทำให้ รู้สึกว่าไม่เสียบแซงไปไปได้ง่ายๆนะฮะจะอาศัย ช่วงทางตรงที่รถตัวเองได้เปรียบเนี่ยมาแก้สถานการณ์อย่างไร รู้ว่ารถของตัวเองมีปัญหาในส่วนของกลีบยางอย่างเงี้ยจะต้องมีสไตล์การขับแบบไหน มันถึงจะทำให้เรียกว่าการยึดเกาะก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายขนาดนั้นรวมทั้งสามารถประคับประคองอยู่ในอันดับดีๆได้ เหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับที่นักแข่งแต่ละคนก็ต้องเจออยู่แล้ว ไม่มีใครที่จะมาสมบูรณ์แบบทั้งหมดหรอกนะครับก่อนลงสนามเนี่ยไม่มากก็น้อยมันก็ต้องเจอ บางทีไม่ได้เจอกับเราหรอกบางทีมันไปเจอกับคู่แข่งนะฮะเราไม่คิดว่าคนคนนี้เขาจะแข็งแกร่งใน sector นี้ ไม่คิดว่าคนคนนี้เขาจะตามเรามาได้ใกล้ขนาดนี้อย่างเงี้ย นั่นก็คือมันมันเป็นในส่วนของนักนักแข่งพอลงไปอยู่ในสนามทีมช่างก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วฮะหมายถึงว่าการเซตรถนะ ก็คงจะอยู่ที่การวางแผนในตรงนั้นซึ่งก็ยอมรับนะครับว่ามาร์ค มาเกซเป็นนักแข่งที่โดดเด่นในเรื่องนี้พอสมควร แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี นะหลายๆคนอาจจะอาจจะเริ่มหมั่นไส้ผมว่าทำไมคุณปุ้ยจึงจะอวยมาร์ค มาเกซเหลือเกินอันนี้ผมก็พูดถึงว่าในวันเก่าๆของเขาครับ แต่ผมยังไม่ได้กล้าที่จะฟันธงในวันศุกร์วันเสาร์หรือแม้กระทั่งวันอาทิตย์วันแข่งจริงหรอก เพียงแต่เราเราพูดสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้ฟังนะฮะว่านั่นก็คือจุดเด่น ดังนั้นเราก็ต้องไปตามต่อกันเองนะครับว่าไอ้คุณสมบัติในการเรียนรู้และปรับตัวที่ผมยกมาอ้างอิงเยอะแยะมากมายเนี่ย เขาจะยังคงมีอยู่กับตัวเขาเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์จะเต็มร้อยอยู่เหมือนเดิมหรือลดลงไป นะฮะแปดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นนะฮะทุกคน อ่ะก็ถือว่าต้องรอกันดูนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรแต่ผมเข้าใจว่านี่ก็คือข่าวดีมากๆนะจากที่เหงาหงอยกันมานาน เอฟ ซี Honda หรือแม้กระทั่งคนที่อาจจะเรียกว่าติดปัญหาในช่วงนี้คือโควิด สิบเก้า มาเนี่ยไปเที่ยวไหนก็ยังไม่ได้นะจะรู้สึกว่าหงอยๆนะฮะข่าวการกลับมาของมาร์คเนี่ยอาจจะทำให้กระชุ่มกระชวยขึ้นก็ได้สำหรับ เอฟ ซี MotoGP ตัวจริงและผมก็ยังเชื่อนะครับว่าการมาถึงของเขาน่าจะมีผลกับนักแข่งคนอื่นๆอยู่พอสมควร แต่จะไปมีผลกับคนนั้นมากหรือเปล่าคนนี้น้อยแค่ไหนยังคงไม่ทราบได้นะครับแล้วก็อาจจะมีนักแข่งหลายๆคนที่อาจจะมาให้ทัศนะให้ความเห็นเกี่ยวกับการกลับมาของมาร์คครั้งนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปสืบสาวราวเรื่องดูก่อนนะครับว่ามีใครพูดอะไรถึง moment นี้ของมาร์คของ เรฟโซล ฮอนด้า กันบ้างแล้วจะมาเล่าสู่กันฟังก็เช่นเคยนะครับทุกคนใครที่ได้ข้อมูลข่าวสารมาจากแหล่งไหนตรงไหนอย่างไรบ้างอยากจะร่วมแลกเปลี่ยนร่วมพูดคุยกันเนี่ยก็ยินดีในคอมเมนต์นะฮะอยากจะพูดคุยสอบถามอะไรที่มันเกี่ยวกับคลิปรายการนี้หรือเกี่ยวกับ MotoGP ก็สามารถที่จะส่งคำถามมาในคอมเมนต์ได้ผมเชื่อนะครับว่าถ้าผมอาจจะไม่ไม่มีข้อมูลตรงนั้นไปตอบหรืออาจจะตอบไม่ทันอย่างไรก็แล้วแต่แต่เพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยก็มีศักยภาพพอผมมั่นใจนะฮะที่จะไปช่วยตอบช่วยคุยในสิ่งที่เราสงสัยหรือว่าเราอยากแชร์เราอยากรู้นะฮะ มาเจอกันตอนนี้ก็วันหนึ่งสองรอบยอมรับนะครับว่าบางทีมันก็ไม่มีเรื่องอะไรให้ได้พูดเยอะแยะมากมายบางคลิปผมก็พูดแบบว่ากินระยะเวลายาวนานประมาณยี่สิบนาทีแต่บางคลิปก็ประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง นาทีก็คงจะไม่ว่ากันเนาะแต่ก็พยายามจะยืนหยัดตรงนี้ให้มันได้ครบทุกสัปดาห์นะครับครบทุกวันนะครับจนกว่าจะไปถึงการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่จะสุดสัปดาห์หน้านะฮะ ก็สำหรับการไลฟ์สดในพรุ่งนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตประเมินดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าว่าผมจะสะดวกไหมแต่ถึงผมจะไม่ได้มาก็จะต้องมีคลิปรายการเนี่ยปกติอยู่แล้วนะฮะทุกคนโอเคนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีทุกคนครับ